แล้วนี่ผิดผาผิดตัวไปหมดเลย เราก็ใช้แต่ความคิดเหมือนเดิม เราลืมหลักการไปว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเพื่อมาคิดเนี่ยไม่ต้องมาปฏิบัติหรอกมึงคิดเก่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ปฏิบัติเพื่อจะหยุดคิด ใช่ไหม ฮะ ถ้ามึงไม่หยุดคิดไม่มีทางสงบหรอก เรากลับเอาความคิดเนี่ยว่าเอาเหตุผลของเรานั่นคือปัญญา ฮะ ที่จริงปัญญามันต้องเหนือเหตุผลนะปัญญาที่เหนือโลกจริงๆโลกนี่คือเหตุผลนะ เหตุผลยังเป็นทิฏฐิของแต่ละบุคคลอยู่นะ เพราะคนเนี่ยมันมีเหตุผลทุกคนแล้วแหละ นะแต่สติปัญญามันต่างกันไงมันก็เลยเถียงกัน ฮะ ทำไว้ ปัญญาระดับวิปัสสนาจริงๆเนี่ยนะไม่ใช่คิด กับเป็นการรู้แจ้ง ฮะไม่ได้คิดนะคิดนี่ยังหลอกลวงอยู่ <laughs> เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพระสิ้นคิดเนี่ยเขาถึงขำไงเมื่อตอนใหม่ๆซึ่งหลวงตาพูดสภาวะที่กูเป็นไงกูไม่คิดอ่ะ คนทั้งโลกจะบอกว่าคนมันต้องคิดนะกูก็ไม่เคยเถียงนะมันต้องคิดคนอ่ะแต่กูไม่ใช่คนไง จริงไหม กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกูบอกกูเนี่ยไม่ใช่คน เพราะกูไม่คิดจริงๆนะ กูจะไปรู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นยังไงจริงไหมล่ะ ฮะ